สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ
วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพุธที่ 3 ธันวาคม 2568 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ รอวันส้มเป็นรัฐบาล ราคาคุยเยอะจริงๆ ไม่มีพรรคไหนเก่งไปกว่าพรรคส้มแล้วครับ ไม่ได้ประชด แต่ตามรูปการมันเป็นเช่นนั้นจริงๆ แต่ละวันตะบี้ตะบันปั่นคอนเทนต์ทำให้สสเป็นยอดมนุษย์ ย้ำนะครับ ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมเป็นเรื่องดี แต่อย่าหวังผลทางการเมืองมากจนเกินไป น้ำท่วมหาดใหญ่ครั้งนี้หลายฝ่ายให้ความช่วยเหลือชาวบ้านทั้งออกหน้าและไม่ออกหน้า ส่วนใหญ่น่าชื่นชมครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน ภาคมูลนิธิ ชาวบ้านด้วยกัน รวมไปถึงภาครัฐบางหน่วยงาน ซึ่งเข้าถึงพื้นที่น้ำท่วมได้ก่อน เช่นทหาร ตำรวจ แทบไม่มีใครหวังผลอยากได้ชื่อเสียงหรือความนิยมมาด้วยใจจริงๆ แต่พรรคการเมืองเป็นอีกอย่าง พรรคไหนไม่ไปถูกตัดหัวเสียบประจานในโลกโซเชียล ฉะนั้นแทบทุกพรรคมุ่งสู่หาดใหญ่ ส่วนใหญ่ต้องไป ถือว่าถูกต้องแล้วครับ แม้พรรคตัวเองจะไม่มีสสในพื้นที่ แต่การช่วยเหลือประชาชนจะไปใช้ทักษิณโมเดล จังหวัดไหนเลือกพรรคไทยรักไทยจะดูแลจังหวัดนั้นเป็นพิเศษไม่ได้ ต้องดูแลต้องรับรู้ความเดือดร้อนของประชาชนทั้งประเทศ เพียงแต่มีบางพรรคสร้างคอนเทนต์ได้ทุกวัน มีเรื่องให้แบ่งข้างด่ากันไปในโลกโซเชียลทุกวัน บางคนทำตัวราวกับเป็นเจ้าของหาดใหญ่ มันมากไป เช่นกรณีของลิซ่าภัคมลหนุนอนันต์ บางคนก็แทบจะล้างตูดให้ คนไม่ชอบก็ด่าเช็ดจอมสร้างภาพ คือเจ้าตัวควรรู้ว่าที่ทำอยู่มันเยอะไป ราวกับว่าลิซ่ากางแขนกางขาช่วยคนทั้งอำเภอหาดใหญ่ได้หมดในคราวเดียวกัน อย่างที่บอกการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยถือเป็นเรื่องน่ายกย่องชื่นชม แต่ถ้าการช่วยเหลือนั้นหวังผลทางการเมืองจนมากเกินงาม มันก็ถูกการเมืองเล่นกลับ ไอ้เรื่องน้ำท่วมคอแค่ข่าวไร้สาระครับ แต่หลักๆคือการช่วยเหลือที่ต่างคนต่างทำ เพราะยึดเอาว่าผลงานใครผลงานมัน แบบนี้คือการไปส่งเสริมความไร้ระบบในการบริหารจัดการ วันนี้ 2 ธันวาคม ลิซ่าเธอโพสต์ข้อความแนะวิธีการแก้ปัญหาและเอาไปใช้ได้เลย ไม่ต้องกลัวเสียเชิง พี่น้องประชาชนอ่านให้จบ สื่อมวลชนหากนำเสนอข้อความเมตตาลงให้ครบเพื่อส่งต่อข้อเสนอให้คนหน้างานให้รัฐบาล สรุปมาให้ ข้อเสนอพื้นฐานเฉพาะหน้าแต่มีรายละเอียดที่มองเห็นปัญหาที่ท่านนำไปใช้วางแผนและลงมือได้เลย เอาไปทำเลยไม่ต้องกลัวเสียเชิง เห็นข่าวผอ.สปกช.ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัย ท่านภราดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เพิ่งมีการประชุมกับภาคประชาชน คือมูลนิธิกระจกเงา เรื่องการฟื้นฟูน้ำท่วมหาดใหญ่ ดังนั้นคิดว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่ท่านอาจจะยังมองไม่ออกถึงรายละเอียดของการฟื้นฟู ดิฉันขอสรุปให้และขีดเส้นว่า สิ่งเหล่านี้ควรเกิดขึ้นภายใน 7 วันนับตั้งแต่วันนี้ เพราะหากพ้น 7 วัน ปัญหาที่สรุปไปจะกลายเป็นอีกระดับแล้ว น้ำและไฟฟ้าทุกพื้นที่ต้องใช้ได้ภายใน 2 วัน 1. สั่งปูพรมภารกิจบิ๊กคลีนนิ่งทั้งเมือง อย่าทำแบบกระจัดกระจายเพื่อเปิดเมืองรับปีใหม่ เรามีเวลาไม่มากค่ะ เศรษฐกิจหาดใหญ่ต้องฟื้นให้ทันช่วงปีใหม่ เพื่อรับนักท่องเที่ยวมาเลสิงคโปร์ รัฐต้องระดมพลไม่ใช่แค่กวาดถนน แต่ต้องเข้ามาช่วยล้างบ้านตรวจเช็ควงจรไฟฟ้าให้บ้านผู้สูงอายุและคนตัวเล็กตัวน้อยที่ทำเองไม่ไหว เร่งเอารถใหญ่เข้ามาจัดการขยะพิษ ขยะชิ้นใหญ่และขยะอันตราย ต้องมีจุดทิ้งและรถขนเฉพาะกิจ อย่าปล่อยให้ชาวบ้านกองทิ้งไว้หน้าบ้านจนเกิดโรคและขนกันเอง เกิดปัญหาโรคภัยไข้เจ็บและจราจรติดขัดตามมา 2. ขณะอีกปัญหาคือรถจมน้ำ ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ มันเป็นวิกฤตขนส่งในเมืองหาดใหญ่ เพราะปกติก็ไม่มีขนส่งสาธารณะอยู่แล้ว คนรอบนอกเข้ามาทำมาหากินไม่ได้ มันเป็นวิกฤตคนจนเมือง คนหาดใหญ่จำนวนมากหมดทางทำมาหากิน เพราะมอเตอร์ไซค์และรถยนต์จมน้ำ ตั้งหน่วยซ่อมเคลื่อนที่ รัฐต้องตั้งจุดบริการซ่อมฟรีทั้งรถและเครื่องใช้ไฟฟ้า ให้เขากลับมาใช้ชีวิตได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเปราะบาง ในหาดใหญ่และพื้นที่ใกล้เคียง มีสถาบันอาชีวะหลายแห่ง สามารถขอความร่วมมือระดมพลมาโดยการสนับสนุนทรัพยากรจากภาครัฐได้ รถโดยสารฟรีต้องมา ระหว่างที่รถชาวบ้านพัง รัฐต้องจัดรถโดยสารสาธารณะ วิ่งวนรับส่งฟรี ในเขตเมืองและเชื่อมต่ออำเภอใกล้เคียงทันที 3. หรือระบบเยียวยา จ่ายไวจ่ายจริง เลิกพิสูจน์ความจน ยกเลิกขั้นตอน เข้าใจว่าท่านก็ทำอยู่ซึ่งดีค่ะ เอาเทคโนโลยีมาใช้ เลิกให้ชาวบ้านถ่ายเอกสารบัตรประชาชนเปียกน้ำไปต่อแถวลงทะเบียน ใช้ข้อมูลพิกัดมือถือหรือภาพถ่ายดาวเทียม ซ้อนทับทะเบียนบ้าน แล้วโอนเงินเข้าบัญชีเลย SMS ต้องรอดูสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้น พักหนี้1 ล้านบาทมันน้อยไปสำหรับโรงงานและร้านค้า ต้องขยายเป็น 5 ล้านบาท และต้องมีมาตรการซอฟท์โลนดอกเบี้ยต่ำพิเศษ เพื่อให้ธุรกิจเดินต่อได้ ไม่ใช่ปล่อยให้เจ๊งแล้วเลิกจ้างคนงาน เพิ่มเงินเยียวยา 9,000 บาทไม่พอค่ะ ต้องเพิ่มค่าล้างบ้าน 10,000 บาท บวกค่าเครื่องมือทำมาหากิน 12,000 บาท หรือจะมากกว่านั้นท่านก็คำนวณดู บวกค่าซ่อมบ้านตามจริง เพดาน 100,000 ด้วย ย้ำว่านี่คือข้อเสนอจากประชาชนคนเล็กคนน้อย ที่ดิฉันรับฟังมาตลอดเวลาในพื้นที่เป็นเวลา 9 วัน 4. ฟื้นฟูสาธารณสุขและสังคายนาข้อมูลผู้เสียชีวิตเร่งด่วนที่สุด ซ่อมโรงพยาบาลหาดใหญ่และรพสต.ต้องกลับมาใช้งานให้ได้เร็วที่สุด ปูพรมให้กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขต้องสั่งการให้หน่วย MCATT ลงพื้นที่แบบเชิงรุก เพราะนี่คือทีมเฉพาะกิจด้านสุขภาพจิตที่จัดตั้งโดยกรมสุขภาพจิต มีหน้าที่ประเมินฟื้นฟูและดูแลผู้ประสบเหตุการณ์รุนแรงในระยะเร่งด่วน ขณะประชาชนจำนวนมากเกิดภาวะโรคเครียดหลังผ่านเหตุการณ์ร้ายแรง เปิดข้อมูลความตาย รัฐต้องกล้าเปิดเผยตัวเลขผู้เสียชีวิตอย่างละเอียด แยกแยะเลยว่า จมน้ำตายหรือตายเพราะไฟฟ้า เครื่องมือแพทย์หยุดทำงาน และสาเหตุอื่นที่เกี่ยวเนื่องกัน เช่น ไฟช็อต อดอาหาร ไตวาย 5. ข้อนี้สำคัญที่สุด หยุดตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ดิฉันขอส่งเสียงดังๆไปถึงนายกอบจ.สงขลาและผู้มีอำนาจ มีเงินเป็นพันๆล้าน เวลานี้เอาแต่สร้างถนนอย่างเดียว ไม่ใช่เรื่องหลักและเร่งด่วน แต่ชีวิตคนสำคัญที่สุด เอาเงินมาอัดฉีดซ่อมโรงเรียน ซ่อมโรงพยาบาล ซ่อมวัด ซ่อมมัสยิด ให้กลับมาใช้งานได้ นี่คือสิ่งที่ผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ควรทำ และสำคัญที่สุด จังหวัดสงขลาไม่ได้มีแค่อำเภอหาดใหญ่ ขณะนี้อำเภอรอบนอกอย่างอำเภอระโนดยังท่วมอยู่ แบ่งทรัพยากรมาบริหารจัดการบรรเทาให้พวกเขาด้วย หาดใหญ่เป็นเมืองศักยภาพสูงค่ะ ดิฉันเกิดที่นี่ เรียนที่นี่ เข้าใจบริบทเมือง และอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมตั้งแต่วันที่2ของเหตุการณ์ จนวันนี้เข้าสู่เฟสการฟื้นฟู หากท่านมีศักยภาพบริหารจัดการดีๆ เราฟื้นตัวได้เร็วแน่นอน ข้อเสนอทั้งหมด ดิฉันตั้งใจรวบรวมมาให้เกิดจากการทำงานลงมือจริงๆ ไม่ได้รับรายงานจากใคร ดิฉันและทีมอาสาลงมือทำเองเห็นกับตาสัมผัสด้วยหัวจิตหัวใจตัวเอง ไม่ได้ต้องการจะเกทับใครๆ แต่เชื่อเถอะท่านไปไม่ถึงในพื้นที่ที่ดิฉันไปมาหรอก ท่านมองไม่ออกในรายละเอียดปลีกย่อยของปัญหาเหล่านี้ ย้ำนำไปใช้ได้เลย ไม่ต้องกลัวเสียเชิง เพื่อให้เกิดประโยชน์และผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ข้อเสนอ ดิฉันไม่ต้องการมาเสียเวลานั่งพิมพ์เพื่อสื่อสารยาวๆเลย ถ้าดิฉันมีอำนาจรัฐ ถ้าพรรคประชาชนเป็นรัฐบาล ดังนั้นรับไปทำเลย จะได้ลดเวลาไม่ต้องเรียกคุยทีละฝ่าย ข้อมูลทั้งหมดคือข้อเท็จจริง ดิฉันได้อยู่ในพื้นที่มีรัฐมนตรีติดต่อมาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า2ท่านและดิฉันได้นำเสนอปัญหาไปและท่านก็เอาไปดำเนินการจนเกิดผลลัพธ์ที่พอบรรเทาและประทังชีวิตของพี่น้องประชาชนได้ ดังนั้นเชื่อใจดิฉันได้ค่ะว่าข้อมูลทั้งหมดนี้คือข้อเท็จจริงที่ดิฉันอยากเห็นผลลัพธ์มันเกิดขึ้นจริงและเร็วที่สุด ครับ ไม่ทราบว่าลิซ่าไปช่วยคนกี่ซอยเข้าไปลึกแค่ไหนถึงจะลึกกว่าใครๆแล้วบอกว่าไม่เกทับ มันก็เกทับนั่นแหละครับ ทั้ง5ข้อที่ว่ามาบางข้อทำไปแล้วบางข้อกำลังจะทำแต่ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของการมองจุดที่ประชาชนเดือดร้อนเพียงจุดเดียวซอยเดียวแต่มองทั้งอำเภอทั้งภาคใต้ เอาไว้พรรคส้มเป็นรัฐบาล ถึงวันนั้นคงได้เห็นฝีมือ แต่ให้ตายเถอะนึกภาพพรรคส้มเป็นรัฐบาลทีไรก็อดคิดถึงวันที่สสพรรคส้มถูกข้อหาบ้ากามไม่ได้ วันนั้นเงียบกันทั้งพรรค พวกปากดีหายเกลี้ยง ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ
ช่อง Director Silapachai ให้ความสุขกับทุกทุกคน